私の幸せな結婚ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข ตัวหนังดัดแปลงจากไลท์โนเวลชื่อดังของอาคุมิ อากิโทกิ ซึ่งได้ตีพิมพ์ทั้งเวอร์ชันนิยายและมังงะในปี 2019 และได้รับความนิยมอย่างสูง ขายได้มากกว่า 7 ล้านก๊อปปี้ กลายมาเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์คนแสดง ทำรายได้เปิดตัวอันดับหนึ่ง
ここでは私の言うことに絶対従え。
เล่าเรื่องราวความรักที่จะมาเขย่าหัวใจทุกคนด้วยความดราม่าและเอฟเฟกต์สุดตระการตา เรื่องราวของมิโยะไซโมริ ลูกสาวคนโตจากตระกูลผู้ดีที่สืบเชื้อสายมาจากผู้มีพลังเหนือธรรมชาติ ทว่าเธอกลับเกิดมาไร้พลังทำให้ถูกกดขี่ข่มเหงโดยแม่เลี้ยงและน้องสาว เธอถูกจับแต่งงานกับคิโยกะคุโด นายทหารผู้แสนเย็นชา และผู้ใดที่เป็นคู่หมั้นของเขามักจะหนีไปหลังจากได้ใช้ชีวิตด้วยไม่เกิน 3 วัน
嫌か、私とこのまま暮らすのは。
เวอร์ชันภาพยนตร์กำกับโดยอายุโกะสึกะฮาระ ที่มีผลงานยอดนิยมมาแล้วมากมาย อย่างภาพยนตร์คาเฟ่ฟูนิคุริฟูนิคุล่าหนังได้เรนเมงุโระศิลปินแห่งวงสโนว์แมน และนักแสดงมาแรงแห่งยุคมารับบทคิโยกะคุโด มากกว่าหน้าตาที่หล่อเหลาและรูปร่างที่สูงถึง 185 เซนติเมตร เขาผ่านงานการแสดงมาแล้วทั้งซีรีส์ยอดนิยม My Love Mix Up และได้รับคำชมล้นหลามจากซีรีส์ Silence และภาพยนตร์ Faces of the Moon ที่เรื่องนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม Newcomer of the Year จาก Japan Academy Film Prize ครั้งที่ 46 มาครองอีกด้วย บทมิโยะไซโมริ ได้มิโอะอิมาดะ นักแสดงมาแรง สาวน้อยผู้เข้าวงการด้วยการเป็นนางแบบจากฟุกุโอกะ ที่เคยได้รับสมญานามว่า สาวน้อยที่น่ารักที่สุดในฟุกุโอกะ รวมถึงได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม Newcomer of the Year จาก Japan Academy Film Prize ครั้งที่ 45 มาครอง
そばにいたいです。
MyHappyMarriage ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข
清子。
22 มิถุนายน。